อ่ะโอเคค่ะนุนิววันนี้มาร่วมงานเฉลิมฉลองไอคอนสยาม Week ล็อบบี้เป็นยังไงบ้าง
โหก็สวยงามเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็วันนี้มารู้จักน้องคนใหม่โรบบี้ครับน่ารักมากเป็นแบบกระต่ายอะครับ ใช่
แล้วเราเดินดูงานแล้วเนี่ยเราชอบชอบประทับใจจุดไหนเป็นพิเศษ
เมื่อกี้เดินออกมาตั้งแต่ข้างนอกเลยครับ น้องตัวหนึ่งตัวใหญ่มากที่นั่งอยู่ข้างบน ก็บอกแฟนๆว่าอยากได้ตัวนั้นน่ะทำไงดีทำไงดีล่ะ แต่ถ้าได้ไปก็ไม่รู้ไปตั้งตรงไหนเหมือนกันครับแต่น่ารักแล้วก็เห็นแบบว่าทางแบรนด์ล็อบบี้เขามี collab กับหลายแบรนด์มากๆเลยครับ ใช่แล้วแต่ตัวคือสวยมากแต่ตัวมีเอกลักษณ์ของตัวเองมากเลยครับไม่ว่าจะสีสันหรือว่าคอนเซปต์เกี่ยวกับแบรนด์ที่ collab ด้วยอย่างเงี้ยครับอย่างตัวที่ผมถือถ่ายรูปจะเป็นน้องตัวสีฟ้า อันนั้นเป็นแบบ Exclusive ครับ
ได้ข่าวว่าเราก็สะสมเหมือนกันใช่ไหม
ก็จริงๆแล้วอันเนี้ยเพิ่งรู้จักไม่นานครับ ใช่
และมีเยอะแค่ไหนหรือยังไง
ยังยังไม่ได้เริ่มสะสมขนาดนั้นครับ ใช่ วันนี้มาเห็นแล้วทำความรู้จักเรียบร้อยกับน้องโรบี้กลับไปเดี๋ยวต้องทำความรู้จักให้มากขึ้นแล้วแหละครับ
แล้วมีแบบ
<laughs> รู้สึกว่าน้องน่ารักหลายตัวเลยอะ
อ่าแล้วมีแบบว่าสีที่ชอบเป็นพิเศษนอกจากตัวที่เราถือแล้ว
สิ่งที่สิ่งที่ชอบเป็นพิเศษอ๋ออ๋อตัวอื่นที่
หมายถึงว่า ใช่ใช่
จริงๆเยอะอะครับ สีดำก็เท่นะครับมันมีบางตัวที่เปิดไฟได้ด้วย อันนั้นนะครับ อยากเอาไปเปิดไฟไว้บนหัวเตียงใช่สวยมากเลย แต่ว่าตัวสีฟ้าที่ผมถือเปิดไฟไม่ได้ครับ
ทำไมเราถึงชอบน้องล่ะเพราะว่าเป็นกระต่ายน่ารักน่ารัก
แบบน้องเหมือนกระต่ายอวกาศอะ <laughs> เพราะน้องเหมือนแบบใส่หมวกอันเนี้ยหมวกที่นักอวกาศเขาใส่แล้วมันสวยครับมันน่ารักแล้วก็ด้วย texture ที่เดินดูเมื่อกี้มีแบบเขาไม่ได้มีแค่ texture แบบเดียวครับใช่แล้วแบบรู้สึกว่ามีหลายแบบน่ารัก
แต่คราวนี้เขามาเปิด pop-up store ที่เนี่ยแบบครั้งแรกในเมืองไทยแล้วคนเอเชียนะอย่างเราที่เริ่มสะสมรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวว่างๆจะมาเดินช้อปปิ้งที่นี่ครับอยากมาเดินดูอยากมาเดินดูแบบละเอียดละเอียดครับวันนี้อาจจะไม่ได้มีเวลาเดินดูมากขนาดนั้นจริงๆเขานอกจากโมเดลเขามีเอ่อตัวอื่นด้วยครับอย่างเมื่อกี้เขาก็แนะนำที่เป็นตัวสโนว์บอร์ดเขาบอกมีเสื้อผ้าด้วยมีอย่างอื่นด้วยครับมีพวงกุญแจด้วย
อันนี้ อันนี้เราเองอะไรเป็นพิเศษ
เล็งอะไร
ที่เดินมาดู
อ๋อก็เล็งน้องตัวจิ๋วๆครับใช่แต่ว่าจิ๋วอาจจะไม่จิ๋วไม่ใช่เออตัวไซส์เนี้ยครับไซส์กลางๆหน่อยแต่ว่าถ้าสโนว์บอร์ดอันนั้นที่ไทยไม่มีหิมะให้เล่นนะสิ
อ่ะก็ให้เป็นตัวแทนเชิญช ชวนให้แฟนๆมาร่วมงาน ออฟฟิศของเรา
ครับผมก็อยากชวนทุกคนเลยนะครับแฟนทุกคนเลยก็อยากให้มาเดินดูน้องร็อบบี้นะครับก็ มีหลายแบบมากทุกคนมาเดินดูทุกคนต้องชอบแน่นอนงานก็สามารถเดินได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาเลยครับที่ไอคอนสยามมีหลายแบบมากมีแบบเปิดไฟด้วยน่ารักมาก ครับก็ขอฝากแฟนๆทุกคนเลยนะครับมาเดินดูน้องร็อบบี้ที่ไอคอนสยามนะครับงานก็เดินตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า มกราคมครับน้องมีหลายแบบมากๆเลยบางแบบเขาเปิดไฟได้ด้วย ฝากด้วยครับ
โอเคค่ะมาอัปเดตผลงานของเราบ้างเลยค่ะ อย่างซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอตอนนี้ เดินทางมาถึงตรงไหน
ตอนนี้ถ่ายไปประมาณ สิบหก คิวครับ เรียกว่ายังไม่ถึงครึ่งเลยครับ
แสดงว่าเยอะมาก
ใช่เยอะมากครับก็น่าจะถ่ายไปอีกสักพักเลยแหละครับอืมแล้วก็ อาจจะมีด้วยงานงานก็ค่อนข้างมีงานอื่นๆด้วยทำให้ คิวถ่ายอาจจะแบบ ไม่ได้ ไม่ได้สามารถถ่ายได้ต่อเนื่องแบบติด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 กันขนาดนั้นครับใช่ก็ต้อง manage กับงานอื่นๆด้วยเพราะเราก็ต้องเราก็ยังมีเพลงเราก็ยังมีงาน festival ที่ยังต้องทำด้วยครับ
แล้วอย่างนี้แบ่งเวลายังไง หมายถึงว่าแบ่งเวลาไปถ่ายซีรีส์ไปทำเพลงไปออกอีเวนต์ยังไงบ้าง
แบ่งเวลายังไงล่ะครับ
ตามตารางที่จัด
ตามใช่ครับ
การพักผ่อนของตัวเองด้วย
ก็ใช่ครับเอ่มแบ่งเวลายังไง ก็ตามตารางเลย <laughs> นั่นแหละครับวันไหนเขาให้ทำอะไรก็ทำครับ
อ๋ออย่างข้ามฟ้าเคียงเธอนี่กำหนด on air คือปีหน้า
ใช่ครับ
ช่วงช่วงประมาณ
อ๋อช่วงประมาณช่วงประมาณไหนยังไม่แน่ใจเลยครับอืม
โอเคให้รอติดตาม
ใช่ครับอยากให้ทุกคนรอดูเพราะว่าสนุกมากแน่นอน
แล้วจากที่เราถ่ายไปครึ่งหนึ่งแล้วอะเรารู้สึกยังไงบ้างกับตัวละครที่เราได้รับ
ช่วงแรกๆอาจจะยังจูนไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับเอ่อจริงๆแล้วเรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอเหมือนเขียนอิงมาจากผมกับเฮียด้วยใช่แต่ว่าในส่วนหนึ่งในตัว character ก็จะมีความต่างอยู่ซึ่งเราก็ต้อง blend เข้าหากันครับแต่ว่าตอนนี้ชินแล้วตอนนี้เป็นน้องคณินที่พร้อมจะดื้อแล้วครับ
มาพูดถึงผลงานเพลงกันบ้างดีกว่าค่ะ ทราบว่ากำลังทำเพลงญี่ปุ่น
อ๋อใช่ครับทำทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะปล่อยวันที่ ยี่สิบ นี้ครับอีกอีกไม่กี่วันใช่ก็จะปล่อยพร้อมมิวสิกวิดีโอด้วยครับ
spoil นิดนึงก่อนได้ไหมคะก่อนที่แฟนคลับจะได้ฟัง
อ้าว
พูดพูดถึงเพลงก็ได้พูดถึงเพลงไม่ต้องร้องก็ได้
เอา ร้องไม่น่าจะดีนะ <laughs> ถ้าร้องแล้วน่าจะโดนดุเออพูดถึงเพลงก็เป็นเพลงภาษาญี่ปุ่นทั้งเพลงเลยครับอาจจะมีภาษาอังกฤษปนๆอยู่บ้างแล้วก็ความหมายความหมายดีมากแล้วก็ถ่ายทำ เอ็ม วี ที่ญี่ปุ่นด้วยมีความเป็นญี่ปุ่นแบบคือเพลงนี้เป็นเพลงญี่ปุ่นเลยครับ คือถ้าทุกคนเปิดฟังปุ๊บแบบตอนแรกหลับตาแล้วยังไม่คิดอะไร ทุกคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยนักร้องญี่ปุ่นปะเนี่ยมันอวยตัวเองเลยอ่ะ
เราก็เรียนเสริมภาษาภาษาญี่ปุ่นเยอะไหม
ก็เรียนเสริมไหมไม่ได้เรียนครับภาษาญี่ปุ่นจริงๆเอ่ออาจจะพอมี basic นิดหน่อยอยู่แล้วเพราะว่าฟังเพลงญี่ปุ่นอยู่แล้วครับแล้วก็ดู แอนิเมชันอนิเมะ ดูเยอะด้วยครับอาจจะติดมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วแล้วก็ตอนไปอัดเพลงที่นู่นจริงๆก็มีเอ่อพี่ๆคอยช่วยเช็คสำเนียงอยู่ด้วยครับ
ก็ถือว่าเป็นการทำงานกับทางต่างประเทศด้วย ยากไหม
ใช่ ยากไหมยากแค่เรื่องเอ่อเราการสื่อสารครับแต่ว่าเรื่อง การทำเพลงหรืออะไรเงี้ยเหมือน ต่างคนต่างชื่นชอบในเสียงดนตรีอยู่แล้วครับเราเลยอาจจะ คุยกันลงตัวง่ายอย่างเงี้ยครับแต่ว่านี่ก็มีกำแพงด้านภาษานิดหน่อยครับ
เราคาดหวังไหมคะเพลงแบบว่า จะออกมาเป็นยังไงแฟนคลับจะชอบ
คาดหวังไหมก็อยากให้แฟนๆชอบแหละครับแต่คิดว่าชอบอยู่แล้วเพราะว่าก็เป็นเป็นแนวผมเป็นแนวญี่ปุ่นน่ะน่าจะอืมถามว่าใหม่ไหม ก็ใหม่อยู่สำหรับผมครับเพราะว่ามีความเป็นญี่ปุ่นมากๆเลย อืม แล้วก็ร้องภาษาญี่ปุ่นเยอะด้วย
อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะก็ลองฝากผลงานของตัวเองด้วยรวมถึงผลงานเพลงซีรีส์ที่กำลังจะ on air ด้วยค่ะ
ครับก็อย่างแรกเลยฝากเพลงแล้วกันครับเพลง ซิงเกิลเดบิวต์ที่ญี่ปุ่นนั่นแหละครับ ก็ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าประกาศ <laughs> ประกาศชื่อเพลงไปหรือยัง <laughs> ยังยังไม่พูดแล้วกันครับ ก็จะปล่อยในวันที่ประกาศแล้วโอเคครับชื่อเพลงมีชื่อว่าเพลง Shibuya no Bar de Hajimete no Date นะครับหรือว่า First Date at Shibuya นะครับก็จะปล่อยในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้อีกไม่กี่วันแล้วฝากทุกคนรอฟังเพลงแล้วก็รอดู เอ็ม วี พร้อมกันด้วยครับแล้วก็ ฝากซีรีส์ห้ามพักเคียงเธอด้วยครับก็จะถ่ายทำไป อีกสักระยะหนึ่งเลยก็จะทำให้เต็มที่เลยครับเป็นกำลังใจให้ ผม น้องคณินให้เฮียให้พี่ชลันด้วยแล้วก็นักแสดงท่านอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็ฝากผลงานเพลงในปีหน้าด้วยแล้วก็ เดี๋ยวเดือนหน้าเดือนธันวาจะมีจัดคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นด้วยครับเป็น Dreamcatcher in Tokyo นะครับใครที่ว่างใครที่สะดวกก็อยากให้ไปดูด้วยครับแล้วเดือนหน้าก็จะมีงาน festival เยอะแยะมากมายเลย
ใบ้หน่อยว่าตัวเองเขาดาวที่ไหน
ครับ เขาดาวที่ไหนเหรอครับ เออวันนั้นมีงานนะสิครับ
ที่ไหน
มีงาน
ที่นี่
เออไม่ใช่สิ <laughs> เราพูดไม่ได้
โอเค
นะ
อ่ะก็ให้แฟนคลับรอติดตามกันนะคะ
ครับ อุ้ยเป็นไรไหมเนี่ยครับไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไม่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 โอเคค่ะอ่ะโอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ